ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากชนบทสเตอร์ซิงประเทศออสเตรีย วันนี้ค่ะวีก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ตอนเช้าก็ทำอาหารเช้า แล้วก็ส่งแฟนนะคะไปทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะคืออาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันของบีค่ะ อาหารของเราวันนี้นะคะก็คือปลาทูทอดแล้วก็จะมีซุปมะเขือนะคะ มะเขือก็เป็นมะเขือจากสวนของเรานะคะ ช่วงนี้ที่ออสเตรียนะก็อากาศเริ่มหนาวนะคะ บีก็ปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกแตงกวาก็ปลูกผักหลายอย่างนะคะ อากาศมันเริ่มหนาว มันก็เลยทำให้พวกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยโตแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มแบบว่าเย็นแล้วนะคะ ต้นมันก็เริ่มที่จะแบบเฉาแล้วนะคะ ส่วนลูกมันก็ไม่ค่อยโตแล้วค่ะ บีก็เลยเก็บมานะคะ เพื่อที่จะเอามาทำซุปมะเขือค่ะ ปลาทูที่บีกำลังทอดนะคะ ก็เป็นปลาทูสดที่บีซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ บีก็ทำเป็นปลาทูนึ่งนะคะ ก็คือเอามาควักไส้แล้วก็เอามาต้มในน้ำเกลือค่ะ หลังจากนั้นน่ะบีก็จะแรปใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้ค่ะ เวลาที่เราอยากกินนะมันก็จะได้สะดวก เวลาที่เราอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็จะต้องทำกินเองค่ะ มันจะไม่สะดวกสบายเหมือนเมืองไทยนะคะ ที่บ้านเราที่อยากกินเวลาไหนตอนไหนเราเดินออกไปที่ปากซอยนะคะ มันก็จะมีให้กินค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะมันไม่เหมือนกันมันตรงกันข้ามเลยนะ ร้านอาหารนะคะเขาก็จะเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ มันจะไม่เหมือนบ้านเรา มันไม่มีเซเว่นนะคะ ที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเรื่องของเมนูอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบายค่ะ เปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะบอกสูตรแล้วก็บอกวิธีทำ อาหารของบีวันนี้นะคะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ ก็คือซุปมะเขือแล้วก็ทอดปลาทูกรอบๆค่ะ เคี้ยวหัวมันนะคะกรอบๆ เสียดายที่วันนี้บีไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ บีก็จะกินกับข้าวสวยธรรมดาค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวบีก็จะพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บผักค่ะ ไปดูผักกันนะคะว่าตอนนี้น่ะผักเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าก็ใกล้จะได้ถอนเขาทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวมาแล้วค่ะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็เริ่มจะเฉาแล้วนะคะ
กัมพูชาไม่จริงใจ มีแนวโน้มจะผลักดันไปสู่สถานการณ์ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น ไทยยึดมั่นสันติวิธี แต่ก็พร้อมปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตย โดยฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องเลย ก็ต้องขออนุญาตถามเสโหน่งนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าปืนลั่น ชายแดนที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษความพยายามยั่วยุโดยตลอดตรงนี้ส่งสัญญาณอะไรมา
ครับคือถ้ามองภาพรวมก็คือเป็นการเริ่มลูปใหม่
ครับ
เหมือนกับที่มีการปะทะรอบแรกนั่นเลย ก็คือให้มีประชาชนเข้ามายั่วยุนะครับ มีการ ตรงที่อะไรตอนตรงมีผังนอกทหารไทยอะไรเงี้ยนะ ก็มีวางระเบิดอะไรก็วางกันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ยิง ตอน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ โทนี่ปีไปนู่นแล้ว วันนี้ฝนตกค่ะที่บ้านเรานะ อากาศ อึมครึมนะคะ บีอยู่บ้านจ้ะ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนๆ เลยลงมาดูผักสักหน่อยนี่นะคะ เป็นความภูมิใจของเราเนาะ อากาศมันใกล้หนาวแล้วนะคะ เนี่ย ต้นผักต้นอะไรของบีก็เริ่มที่จะแบบว่าจะตายแล้ว โทนี่ไหน โทนี่ come here ดูเพื่อนๆจะหนีเที่ยวอีกแล้ว มานี่ เมื่อเช้านะคะ มีกวางนะ นี่ มาตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็แตงกวา ที่บีปลูกไว้นะคะ เนี่ย มันจะหนาวตายแล้วนะเพื่อนๆ ได้กินแบบเยอะมากนะคะ แตงกวา ดอกเต็มเลย มันเริ่มหนาวแล้วนะคะ มันก็เลยแบบ ต้นมันก็จะแก่แล้วนะคะ ก็ยังมีลูกอยู่นะ มีลูกให้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ <laughs> เป็นต้นมะเขือเทศจ้ะ มีลงมาเก็บเขา เพราะว่า มันก็โทรมแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็ จะหนาวตายแล้วเนาะ อากาศมันเย็นแล้วนะคะ อันนี้เชื้อราขึ้นแล้วเห็นไหม กินไม่ทัน เอาไว้นี่แหละ ฝนมันตกด้วยไง มันก็เลยแบบว่า ไอ้นี่นะคะ นี่จ้ะ มะเขือ เดี๋ยวบีจะเก็บเอาไปนะ เสียดาย มะเขือเทศเนาะ มีแบบต้นเดียวสองต้นนี่ก็กินไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ บีอ่ะชอบกินมะเขือเทศอะไรนะ เขาเรียก ที่ว่าเขาเอาไว้กินเล่นนะคะ มันจะมีชื่อของมันอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บ ดูเพื่อนๆ บีมี3ต้นนะคะมะเขือเทศมันก็จะคนละแบบเลยนะ อันนี้เป็น มีลูกเล็กสีเหลืองมีลูกสีแดงเป็นมะเขือเทศรูปหัวใจเนาะ แล้วก็มี มะเขือเทศสีน้ำตาลนะคะ นี่จ้ะ พริกก็เดี๋ยวค่อยเก็บจ้ะเพื่อนๆมันยังแบบเดี๋ยวรอให้เขา <laughs> รอให้มันแบบหนาวๆไปเลยเนาะโอ้ดูสิบี ฝนมันตกใส่นะจ๊ะเพื่อนๆมันก็เลยเป็นลาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเยอะแล้วไง ตรงนี้เต็มเลย กินไม่ทันนะคะนี่ เยอะมาก นี่ก็แก่แล้ว ลูกเล็กๆเนี้ยกรอบหวาน นี่นะ หวานมาก กรอบสนั่นเลย ลงมาก็ได้ผักกินนะคะ ถั่วก็ยาวอุ้ย เพื่อนๆเราได้ถั่วฝักยาวด้วยนะ คิดว่ามันจะไม่ออกให้มันแกนนะคะต้นมันแกนจ้ะแล้วตอนนี้ก็หนาวมาแล้วก็คงจะไม่ได้กินแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูมะเขือกันค่ะ ไปโทนี่ ไปลูก <laughs> ดีนะเอา ถังน้อยมา นี่จ้ะเพื่อนๆพริกเราอ่ะสวยมากนะ นี่นะ แต่ว่า มันยังไม่แดงนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาแดงเนาะ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ อันไหนแดงวีก็เก็บไปเลย ก็รอให้มันแบบสุดๆไปเลยอ่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามัน แบบว่าหนาวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวบีก็ค่อยตัดต้นออกไปแล้วก็ เอา ค่อยเอาไปเลือกเนาะว่าเราอ่ะ จะเอาแต่เม็ดพริกไง แต่ตอนนี้ปล่อยให้เขาไปก่อนเนาะปล่อยได้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น พริกนะ ยังไม่แก่เลยดูสิเพิ่งเป็นดอกมันเริ่มหนาวแล้วอ่ะ โอ้ยเสียดาย มะเขือบีก็ จะตุยแล้ว โทนี่นิกไว้เวกเดี๋ยว นี่จ้ะ มัวแต่เก็บพริกแดงนะคะ ก้านพริกหักลงมาเลย นี่นะคะ เมื่อกี้เก็บยอดฟักทองจ้ะเพื่อนๆ เอาไปแกงเอาไปผัดได้นะ ยอดอ่อนๆเนาะ เพราะว่ามันก็ มีลูกแล้วนะคะ เด็ดลูกมันมาด้วยนะนี่ลูกหนึ่งนี่แก่แล้วนะคะ นี่นะ ฟักทองลูกนี้แก่แล้ว เดี๋ยวบีจะเอาไป เก็บเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยอดฟักทองนะคะ ที่บีเก็บเนาะ แล้วก็จะมี นี่ผักอันนี้นะคะ ให้เราเก็บแล้วก็เมื่อกี้พริกนะคะ หัก เดี๋ยวบีจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะฟักทองนะคะ เพราะว่ามันมียอดเล็กๆเอ้ยลูกเล็ก ๆนะคะ หลายลูกเนาะถ้ากินทัน นะคะ ถ้าแบบว่าอากาศมันหนาวเนาะเราก็ค่อยเก็บเขาเอาไปทำแกงทำอะไรนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าผักเยอะมากนะคะ วันนี้เดี๋ยว เก็บยอดฟักทอง นี่ค่ะ เอาไปกิน เต็มเลย คุณโทนี่ มานี่นี่ นู่นนู่นนู่นดูดูดูหนีจะหนีเที่ยวแล้ว ถ้าหายคราวนี้ไม่ตามแล้วนะคะ มานี่แล้วลูกปะขึ้นบ้านกันปะ นี่นะคะ ผักที่เราเก็บมาค่ะนี่มียอดฟักทอง มีฟักทอง แล้วก็มีพวกผักนะคะ หลายอย่างเลยมะเขือ ถั่ว นะคะ ไปจ้ะขึ้นบ้านกันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็นฟักทองนะยอดฟักทองที่เราเด็ดมาเมื่อกี้นะคะบีก็มาลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวบีจะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาที่เราจะผัดมันก็จะได้หยิบมาผัดเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น มะเขือเทศนะคะ จากสวนของเราเนาะแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ ส่วนผักอย่างอื่นบีก็เอาใส่ในตู้เย็นบ้างแล้วนะคะ พวกมะเขือพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอกใส่ถุงไว้นะคะ ได้เยอะมากเลย มีหมูกรอบผัดใส่หมูกรอบอร่อยมากนะคะนี่ หรือว่าจะกินกับน้ำพริกกะปิเนาะ แถวบ้านบีเขาจะลวกนะคะ ใส่กะทินะคะ ราดด้วยกะทินะ มีแต่แบบอ่อนๆมากๆเลยนะคะ ได้เยอะด้วย นี่ค่ะ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.